แต่ว่า ในระหว่างทางเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งมาทดสอบเยอะแยะมากมายไปหมด ที่เราจะไม่ค่อยเขวสับสน ตรงนี้ต้องใช้คำว่าแล้วแต่ อะไร แล้วแต่วาสนา <laughs> บอกแล้วบอกแล้วแต่วาสนา คือแล้วแต่วาสนาใครจะ ทำทำมาดีนะมันก็จะไม่สับสนไม่ลังเล มุ่งแต่ทางเดียว ในปัญหาอุปสรรคในระหว่างทางเยอะมากๆเยอะมากๆถ้าหากว่าบุญ ไม่มาวาสนาไม่ช่วยมันจะต้องมีจุดหักเหนะจุดใดจุดหนึ่งจุดได้แหละ ตัวนี้เองที่ที่เราจะต้องเพียรพยายามมุ่งมั่นแต่แรกเลยอธิษฐานจิตไว้เลย เอามาอธิษฐานจิตไว้แต่แต่ต้น แรกๆในสมัยปฏิบัตินะว่า ข้าพเจ้าปฏิบัติในวิธีนี้จะรู้หรือไม่รู้ไม่เป็นไร แต่ขออย่าให้ข้าพเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิขอให้เป็นสัมมาทิฏฐิไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอธิษฐานไว้แค่นี้แหละ แล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็มุ่งมั่นว่าทางไหนที่จะค่อยเขวไปจากสัมมาทิฏฐิและจำให้มั่นเลยว่าสัมมาทิฏฐิคืออะไร ใช่ไหมได้ได้กล่าวว่าทุกครั้งสัมมาทิฏฐิ definition ของมันก็คือ หนึ่ง ให้รู้ว่าชีวิตนี้เป็นที่ตั้งของ ทุกข์ ไม่ใช่เป็นที่ตั้งของตนไม่ใช่เป็นที่ตั้งของตัวไม่ใช่เป็นที่ตั้งของเราสอง ทุกข์นี้ต้องมี เหตุ ที่ไปที่มาทุกข์ไม่ได้เกิดโดยบังเอิญ สามทุกข์นี้ดับได้หรือไม่ได้ ดับได้สี่ ให้ค้นหาวิธี นี่คือ definition ของคำว่าสัมมาทิฏฐิ ให้จำจุดนี้ให้มั่นคงแล้วมันจะไม่ค่อยเขว ศาสดาอาจารย์องค์ไหนมาอธิบายอย่างไรถ้าไม่ลงล็อกทั้งสี่ข้อเนี่ย แล้วก็ท่านยังไม่เป็นทั้งสี่ข้อท่านอธิบายได้อย่างลึกซึ้งมโหฬารแต่ว่าท่านยังไม่เป็นเนี่ยก็ยังไม่ใช่ ต้องรู้แจ้งรู้จริงแต่บางคนอาจจะเป็นแต่ว่าอธิบายไม่เป็นตรงนั้นน่าเชื่อถือมากกว่า นะเพราะเวลามันเป็นเนี่ยเราดูออกว่าเป็น เป็นจริง แต่ถ้าหากว่าอธิบายดังหยดเยิ้งหยดย้อยลึกซึ้งแต่ถ้ามันไม่เป็นเออก็รู้เพราะอาการเป็นเนี่ยมันรู้โดยโดยสัญชาตญาณนะ โดยมโน โดยมโนธรรมนะมันทุกคนมีอยู่นะโดยสามัญโดยสามัญสำนึกมันมีอยู่ แม้แต่สุนัขเนี่ยเรายังรู้เลยตัวไหนมัน รักเราตัวไหนมันชังเราใช่ไหม สุนัขมันก็รู้ว่าใครรักมันใครชังมันมันก็ยังรู้เลยเพราะในเรื่องเหล่านี้จึงไม่ยากต่อการรู้เพราะโดย โดยสามัญสำนึกมันจะรู้อะไรชัดเจนนะ ท่านั้นเอง เราจึงต้องเชื่อมั่นในตัวรู้ตัวนี้อย่างมั่นคง ถ้าไม่เชื่อมั่นอย่างมั่นคงแล้วนะ มันจะต้องมีอันต้องไขว้เขวสับสนในช่วงเวลาเวลาใดเวลาหนึ่ง ในขณะเดียวกันเราจะให้มัน ให้มันตรงทางในขณะที่เราเดินทางเนี่ยเราต้องไม่วอกแวกกับสิ่งข้างทาง แล้วมุ่งมั่นมุ่งมั่นทำสิ่งที่เป็นกุศล เขาใช้คำว่ากุศลสูปสัมปทา หนึ่งพยายาม ละ ในสิ่งที่จะทำให้เดือดร้อนในภายหลัง คนส่วนใหญ่นั้น พยายามจะทำดี พยายามจะทำบุญแต่ไม่ละบาป ใช่ไหม พยายามที่จะทำปฏิบัติเหลือเกินแหละแต่กลับไปบ้าน เป็นคนใหม่ละ ก็ไปทำบาปต่อ พอบาปเต็มที่เดือดร้อนกลับมาทำบุญใหม่ แต่หลวงพ่อเทียนว่าเมื่อกี้คุณไม่ต้องไปทำบุญหรอกเพียงแต่คุณละบาปก็เป็น บุญแล้ว เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านเราทำบุญได้ไหม เพียงแต่ละอะไร ละสิ่งที่เรา ไม่พึงปรารถนาคือละไตรลักษณ์ คืออย่าเป็นไปกับไตรลักษณ์แต่ให้ศึกษาไตรลักษณ์ ให้เฝ้าดูไตรลักษณ์ ให้เฝ้าดูแล้วก็เปลี่ยนมัน เปลี่ยนมันเป็นตัว ไตรสิกขา เปลี่ยนเป็นตัวไม่รู้ให้เป็นตัวรู้อยู่เสมอ นี่แค่นี้ก็ทำบุญละ นะ เพราะนั้นเอง ในจุดนี้เราต้องไม่ลังเลนะต้องไม่ลังเลเพราะว่ามันมีสิ่งอยู่ข้างทางเยอะแยะที่จะชักจูงเราจะโดยวิธีใดก็ตาม เพราะเดี๋ยวนี้มีสื่อมาสารพัดรูปแบบ ที่ให้ให้เราจะต้อง อ่าเขาเรียกที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า เอสะปะสิทธิมังโลกัง จิตตัง ราชะรัตุปมัง อันทกาเลนิสีทันตินัตถิสังโฆวิชานตัง นะ บอกว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้มันอันตรการ แหลมคมลึกซึ้งดุจราชรถ มันลวดลายมันมันงดงามนะดุจราชรถ นะ แต่สิ่งเหล่านี้ขนเขาเท่านั้นหมกอยู่แต่ผู้รู้หาหมกอยู่ไป นะคือหมายความว่าหลงไหลกับสิ่งเหล่านี้คือขนเขา แต่คนที่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันจะไม่หลงไหลกับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอันตรายของโลกนี้คือความวิจิตรการของวัตถุ ยิ่งสมัยครั้งพุทธกาลก็ไม่วิจิตรอย่างทุกวันนี้ใช่ไหมการบรรลุธรรมจึงไม่ยากไง แต่ว่าทุกวันนี้การบรรลุธรรมยากเพราะความวิจิตรของวัตถุ ใช่ไหม เครื่องนี้มันไม่สวยต้องมาเปลี่ยนเครื่องใหม่เครื่องนี้มันไม่ไฮเทคต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ แพงเท่าไหร่ช่างมัน ใช่ไหม นี่คือความแหลมคมของวัตถุรถคันนี้พอขี่ได้แต่อยากจะเปลี่ยนรุ่นใหม่รุ่นนี้มันทั้งที่ใช้ได้นะแต่ว่ามันตกรุ่นอย่างนี้นะทั้งที่มันยัง มันยังไม่มีโทษอะไรเลยแต่ว่าเราใช้ได้อยู่แต่ว่ามันไม่ถูกกิเลสเราเท่านั้นเอง อันนี้คือความแหลมคมของวัตถุที่ยากที่เราจะทนต่อนั้นได้ ฉะนั้นคำว่าความอดทนเนี่ย มันมีอยู่สี่สถานหนึ่งอดทนต่อ ทุกขเวทนา นะหมายความว่าที่ทำการทำงานในตากตำทำงานทุกเวทนา สอง อดทนต่อทุกเวทนาเกิดจากความหิว หนึ่งทุกขเวทนาต่อความเจ็บป่วย สองทุกขเวทนาจากการหิว สามทุกขเวทนาจากการตรากตำทำงาน สี่ทุกขเวทนาต่อการ ดูถูกเสียดสีและเหยียดหยาม ถ้าใครทนได้ อันที่สี่นี่สำคัญ อันที่หนึ่งสองสามเนี่ยมันมีความจำเป็นใช่ไหมเจ็บป่วยก็ต้องต้องจำเป็นต้องทนอ่ะมันมีทางเลือก หิว บางครั้งมันไม่ได้อาหารทันทีก็ต้องทน เวลาทำการทำงานมันก็ต้องตากแดดฝนก็ต้องทนด้วยความจำเป็น แต่การเสียดสีการดูถูกดูหมิ่นการนินทาการว่าร้ายการ ค่อนแคะวิจารการ คำพูดของคนอื่นเนี่ยถ้าใครอดทนได้ตรงนั้น สำคัญ นะอดทนต่อการสิ่งยั่วยุรุมเร้า ล่อลวงทั้งหลายเนี่ยเนี่ยความอดทนเนี่ยท่านว่าคืออดทนต่อมาร นะอดทนต่อมารและธิดามาร ฉะนั้นเองเราก็จะต้องที่สวดมาไม่เกี้ย ขันติปรมังตบทที่เขาสวดมายาวในเรื่องของขันติ เพราะนั้นคาถาบทนี้น่าจะไปท่องจำ โยปนภิกขุนะ ดังนั้นเองก็ ไปยิ่งฝึกความอดทนมากเท่าไหร่สมาธิเป็นไง ยิ่งสูงเพราะสมาธิ มาเริ่มต้นที่ความอดทนขันติโสรจะที่กล่าวไปวันก่อน ขันติโสรจะเป็นต้นทางของสมาธิ เพราะนั้นคนนั่งทน ได้เป็นหลายๆชั่วโมงนั้นหมายคนนั้นมี ความอดทนและเขาก็จะได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมาธิ อ่า ถ้าไม่มีความอดทนสมาธิก็เกิดไม่ได้ นั้นเวลาเราทำงาน แต่ ที่ได้กล่าวมาวันก่อนนู้นอีกว่าพุทธเจ้าเอาชนะมาด้วยการ อดทนอย่างมีอะไร อดทนอย่างมีอะไร อย่างมีปัญญานั่นคือ บีบมวยผม ต้องใช้ปัญญา ถ้าหากว่าเราอดทนแบบขาดปัญญาเกิดอะไรขึ้น เกิดความเก็บกดและกดดันและความความอดทนอย่างนั้นจะเปลี่ยนเป็นมานะทิฏฐิกลายเป็นเป็นอัตตาตัวตน ที่จะสร้างสมพลังแล้วกลายเป็นโทสะในที่สุด อดทนแบบนั้นอันตรายเพราะไม่มีเพราะฉะนั้นมวยผมมันหมายถึงบีบมวยผมมันถึงน้ำใช่ไหมต้องมีน้ำตัวนั้นมาดับไฟเพราะตัวขันติมันเหมือนถึงไฟ ตัวปัญญานี่หมายถึงน้ำ ตัวขันติหมายถึงเกิดตัวปัญญาหมายถึง ดับเห็นไหมเอาไปมามันจะไม่พ้นสู่สองตัวนี้ เพราะนั้นถ้าที่ไหนมีเกิด ที่นั่นก็ต้องมีดับก็จะสมดุลกัน เพราะนั้นตัวแม่ธรณีนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดและการดับของกิเลส เพราะนั้นจึงต้องมีสมาธิและปัญญา ตัวแม่ธรณีคือตัวสมาธิตัวมวยผมคือปัญญาเพราะนั้นอดทนก็อดทนอย่างมีปัญญานะ นั้นเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเรานั่งนานๆต้องทนเดินนานๆต้องทนแต่ทนที่ว่าไม่ให้เกิด ลักษณะเก็บกดหรือมานะทิฏฐิหรือโทสะเนี่ย แค่ไหน ความจำกัดมันอันนี้คือประเด็นที่ต้องถามเพราะมันเป็นประเด็นที่เราพูดกันไปก่อนแล้วแต่ว่าทบทวนความจำว่า ขันติความอดทนตรงนั้นจะไม่เปลี่ยนเป็น ไม่เป็นเป็นความกดเก็บกดหรือกดกั้นกดดันจนเป็นทิฏฐิมานะหรือจนเป็นโทสะเนี่ย แค่ไหนถึงจะ ถึงจะว่าพอดีที่จะไม่เปลี่ยนเป็นตัวนั้นนะ เป็นประเด็นถามต่อไป
ไม่เปลี่ยน
ใครตอบแค่ไหน
ไม่เปลี่ยนเป็น
ทางกายอยู่ได้
ความ เกิดไม่เกิดความทุกข์ทางใจ
อ่าคือความทนอันนั้นคือพอทนได้ โดยที่ไม่ถูกแปลสภาพความ
เวทนาใจ
ทุกข์เป็นไปสู่จิต มันจำกัดอยู่แค่กาย นั่นคือเรียกว่า ทนที่ถูกต้อง แต่เมื่อใดที่ความ ทุกข์เหล่านั้นมันเกินทน นะมันเกินทนหมายความมันต้องแบ่งไปสู่จิตละ ตรงนั้น เป็นสมุทัย ต้องแก้ไขทันทีนะ ต้องแก้ไข ตรงนั้นเราจะต้องใช้ปัญญา ถ้าไม่ใช้ปัญญาก็จะไม่สามารถสกัดตัวทุกข์ที่ล้นไปจากกายได้ ดังนั้นเราจำเป็นต้องใช้ตัวรู้ ที่ว่าเมื่อกี้เราต้องใช้ตัวรู้ว่าตัวเหยียบ หรือหนักเบาก็ดีนะ มันก็จะต้องรู้จักทน เบาเกินไปก็ต้องทนหนักเกินไปก็ต้องทนแต่ถ้าหนักเบาสมดุลกันปั๊บ มันก็จะเป็น พอทนได้แล้วก็เกิดความพอดีแล้วก็การไปตามรู้การหนักเบาที่ต่อเนื่องชัดเจนอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นองค์ของไตรสิกขา นะ เพราะนั้นเองสิ่งเหล่านี้ ถ้าหากว่าคนไม่เข้าใจ ก็ไม่เห็นว่ามันจะสำคัญหรือจำเป็นตรงไหนแต่คนเข้าใจเห็นว่ามีความสำคัญมากและจำเป็นมาก เพราะอะไรเพราะชีวิตมนุษย์มันไม่ได้เกิดมาได้ง่ายๆถ้าเราจะมัวใช้ชีวิตนี้เป็นทุกข์ ทั้งกายทั้งจิตนี้ตลอดไป การเกิดไปเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่ามีประโยชน์ไหม ไม่เป็นประโยชน์แถมจะสร้างสั่งสมกองทุกข์ไว้ที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดใน อบายภูมิอีกมากมายถ้าเราไม่มีการฝึกฝนอย่างนี้นะ เพราะไม่รู้ว่าเราเกิดนี่แล้วถ้าหากต้องไปเกิดอีกด้วยอำนาจของตัณหาอุปทานเนี่ยเราจะเกิดไปเป็น อบายภูมิสัตว์นานสักเท่าไหร่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วก็ตั้งใจทำให้ต่อเนื่องทำให้ถูกต้องและตรวจสอบ อันไหนมันผิดพลาดตรงไหนเราไม่ได้ทำเพียงแต่เป็น ให้สบายไปชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น นะแต่เหลือจากนั้นจะอย่างไรช่างมันไม่พอ เราจะต้องสบายทั้งกายทั้งใจที่สัมผัสได้จริงๆ แต่ คำว่าสบายทั้งกายคือสบายพอทนได้ ทุกข์ก็พอทนได้สบายก็พอทนได้ อย่าให้สบายเกินไปถ้าสบายมากเกินไปไปเกิดเป็นอะไร เป็นเทวดา ถ้าสงบมากเกินไปไปเกิดเป็น
โล
เป็นพรหม ถ้าทุกข์มากเกินไปไปเกิดเป็น อบายภูมินะ ถ้าสุขก็พอทนได้ทุกข์ก็พอทนได้ไม่เกินตรงนี้เป็น อริยะ นะอริยภูมิ นั้นเองให้เราศึกษาเพื่อให้ อ้าวคุณใจว่าไงนึกว่ายกมือสร้างจังหวะสูงไปหน่อย
ใช่ค่ะ ก็ตะกี้มันเป็นการต่อเนื่องที่หลวงพ่อว่าถ้าวันหนึ่งเราเจ็บป่วย
อ่า อ่า อ่า
ในทางร่างกายไม่สามารถที่จะเหมือน เป็นอัมพฤกษ์ก็ได้
อ่า
แต่มีความรู้สึกตัวเราจะทำให้มันเกิดไตรสิกขาคะ
อันนั้นก็สามารถบรรลุธรรมบนเตียงได้เลยนะ
ค่ะ
แบบคุณกำพลนะ
ทำอย่างไร ค่ะ
ชอบคุณนุ่งนะบรรลุบรรลุธรรมบนเตียง ได้โดยการใช้ตามรู้ไปเรื่อยๆ
ตาม
เพราะนั้นอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นนะอาจจะบรรลุธรรมได้ไวเพราะเราไม่มีทางเลือก และทุ่มเทจะได้เต็มที่เลย เพราะนั้นรีบป่วยไวๆ <laughs> จะได้บรรลุธรรมไวๆลงทุนหน่อยนะ ก็ เอาว่าสถานการณ์เอาสถานการณ์พลิกที่ฉันใช้คำว่าพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาส แต่โอกาสอย่างนั้นมันต้องเกิดขึ้นใช่ไหม ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามอย่าว่าต้องเจ็บป่วยไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ตายนะมันก็อยู่ในภาวะที่เรา ไม่สะดวกละในระดับใดระดับหนึ่ง ดังนั้นเราจึงต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ต้องไม่ประมาท แต่ เมื่อมันมีวิบากกรรมที่ต้องบันดาลให้เราต้องประมาท ก็ต้องยอมรับว่าเออนี่วิบากกรรมตรงนี้มาถึงแล้วนะทั้งๆที่เราไม่ระวังเต็มที่แล้วนะ มันก็เกิดขึ้นจนได้ทำนองนี้อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นวิบาก ก็ต้องทำใจละต้องได้ชดใช้ชดเชยกันนะ ทีนี้ต่อมาถ้าเราเห็นความสำคัญเรื่องของไตรลักษณ์และไตรสิกขา ชัดๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเข้าใจธรรมะได้ตามลำดับในวิธีการหลวงพ่อเทียนคือรู้ นะ รูปนามเพื่อที่จะไม่ให้สำคัญผิดว่ารูปนามนี้เป็นเรา เป็นเขาเป็นคนนั้นคนนี้เพราะถ้าสำคัญผิดว่าเป็นเราเป็นเขาเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของ นามรูป หรือเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาได้ละเมื่อใดมีนามรูป วิชาก็เกิดตัณหาก็เกิดอุปาทานก็เกิดแต่เมื่อใดไม่ปล่อยให้ความทุกข์เปลี่ยนมาเป็นนามรูป ให้มันอยู่แค่รูปนาม อวิชชาตัณหาอุปาทานก็ไม่มีที่ตั้ง ทุกข์ก็เกิดไม่ได้ ทีนี้การที่จะไปทำเรื่องนี้ให้มัน จริงจังให้มันเป็นจริงเนี่ยให้รู้แจ้งรู้จริงเนี่ย มันก็ต้องมีกติกาอีกหลายอย่าง ที่จะอย่างน้อยย่อๆสักสี่อย่างก็แล้วกัน หนึ่งจะต้องมีการ สำรวม อินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะไม่ให้มันยืดยาวไม่ให้มันออกนอกเนื้อนอกตัวไปไกลเกินไปใช้คำว่าอินทรีย์สังวร ต้องระมัดระวัง นะอันนี้ เป็นเรื่องที่ สำคัญอันดับแรกเลยสอง ในความเป็นกฎกติกาใดๆที่เป็นไปเพื่อที่จะ ให้ตัวรู้นี้ได้อย่างต่อเนื่องเราต้องเคารพกฎกติกานั้นๆอาจจะเป็นศีลเป็น วัฒนธรรมเป็นประเพณีเป็นกฎกติกาอะไรต่างๆก็ตามที่บัญญัติขึ้นที่เป็นไปเพื่อที่ให้จิต ให้ดำรงอยู่ในตัวรู้ได้อย่างต่อเนื่องเราต้องเคารพในกฎกติกานั้น ตามภาษาที่ใช้ว่าสำรวมในพระปาฏิโมกข์ อันแรกเลยสำรวมอินทรีย์ อันที่สาม นะอันที่สาม ปัจจยสันนิสิตศีล ให้ พิจารณาปัจจัยสี่ก่อนใช้สอย ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง
อาหาร
อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ท่านให้พิจารณาก่อนใช้กี่ครั้ง สามครั้ง ครั้งแรกให้พิจารณาว่า มันคือรูปกับนามนะ มันไม่ใช่ เรา มันไม่ใช่ของเรา สิ่งที่มากระทบเราเนี่ย อาหารก็เป็นรูปนามอันหนึ่ง กำลังกระทบกับรูปนามอันหนึ่ง แล้วเกิดปฏิกิริยาอร่อยหรือไม่อร่อยนะ อันที่สอง เสื้อผ้าที่เราใส่นี่มันเป็นเพียงรูปนามนะ รูปนามอันนี้มันจะทำให้รูปนามอันนี้ ให้เกิดความไม่น่าอายไม่น่ารังเกียจ ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อการ บำบัด ทุกขเวทนาอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน เท่านั้น ให้พิจารณาครั้งที่ หนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สาม พิจารณาก่อนที่จะ ใช้พิจารณาขณะใช้และหลังใช้แล้วก็ต้องพิจารณาอีก อันนี้กติกาอันที่สาม ยากไหม โอ้โหยากแค่ครั้งเดียวนี้ก็จะไม่ได้ทำอยู่แล้วนะเดี๋ยวนี้ว่าได้สามครั้งเลยนะ กติกาอันที่สี่ชาคารินาชาคริยานุโยค ภาษาหลักเขานะคือชอบทำความเพียร เป็นชีวิตจิตใจ เออ ตอนนี้มันชอบทำหรือยัง ก็ยังยากอยู่ใช่ไหมยังเข้าเข้าออกออก สู้ๆถอยๆอยู่ใช่ไหม ชาคริยานุโยคประกอบการตื่นอยู่เป็นประจำอนุโยคะแปลว่าประกอบ ชาคริยะแปลว่าตื่นประกอบการตื่นอยู่เป็นประจำนั่นคือชอบทำความเพียรเป็นชีวิต อ่าความเพียรนี่คือชีวิต จะทำการทำงานอะไรก็ได้นะนะฉันกำลังทำอะไร ความเพียร แต่สถานการณ์จริงว่า มึงไม่น่ากูใช้กูเยอะเลยงานหนักขนาดนี้เอางานมาถมให้กูเมื่อไหร่จะหมดงานเมื่อไหร่จะถึงวันหยุดจะดีฉันจะได้พักเอาไปนู่นเลยนะ มันก็เลยไม่กลายเป็นความเพียรมันกลายเป็นภาระ กลายเป็นขุมนรกไปเลยเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่มันลำบาก เพราะฉะนั้นกติกาสี่ข้อดูเหมือนสั้นๆแต่ว่ามันครอบคลุมทั้งพระไตรปิฎกเลยนะ แต่เอาแค่สี่ข้อเนี่ย หนึ่ง ระวังสังวรในอินทรีย์หก สองเคารพกติกาและ <coughs> ระเบียบนี้ที่เป็นศีลทั้งหลาย สาม
พิจารณา
พิจารณา สิ่งที่เราอาศัยอยู่ทั้งสี่ประการ สี่ ให้ ขยันรู้เอางี้ดีกว่า นะเพราะประกอบความเพียรรู้จะเป็นรูปแบบไปนะ ถ้าขยันรู้เนี่ยมันได้ทุกรูปแบบไม่ไม่จำเป็นว่าจะเพียรหรือไม่เพียร แต่ขยันรู้เพียรรู้เรื่อยๆมากน้อยก็ขอให้ทำ ถ้าในสี่ประการนี้ทำได้ ก็สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเรารู้ ถ้าเรามีใจอยู่ทำอยู่เนี่ยมันก็ต้องเดินไปเรื่อยๆส่วนเปอร์เซ็นต์มันจะเต็มไม่ได้ก็เป็นเรื่องของมันเพียงแต่ว่าเราไม่ ไม่ถอยนะเพียงแต่เราไม่ถอย แล้วก็ ในช่วงระหว่างกลางแห่งการเดินทางเนี่ย เราต้องไม่ไว้ใจ สิ่งแวดล้อมรอบข้าง มากเกินไป พร้อมที่จะเป็นอันตรายกับเราได้เสมอ สิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าที่เป็นวัตถุนิยมธรรมนิจิตนิยมก็ตามที่มาเข้ามาผ่านมาในนี้ ฉะนั้นยิ่งปัจจุบันนี้ก็ยิ่งมี สิ่ง ที่ สามารถดึงดูดเราชักนำเราไปทางผิดมากมาย ไม่ว่าทางโลกทางธรรมนะ ทางธรรมนี้ถ้ามันทำยังไม่ถึงที่สุดนะมันก็สามารถหลอกล่อเราไปได้ที่เรียกว่าทางของมารนะ พระพุทธเจ้าบางครั้งท่านทักเลยนะดูก่อนมารผู้มีบาปเรารู้จักเจ้าแล้วเจ้าไม่ต้องมาล่อเราอะไรทำนองนี้ถึงขนาดเป็นพระพุทธเจ้านะมารก็ยังก็ทนมันยังไม่เว้นนะในการที่จะหลอกล่อแต่พระพุทธเจ้าท่านรู้จักแล้ว ท่านก็ชี้หน้าดูก่อนมารผู้มีบาปเธออย่ามาล่อเรา ฉันรู้จักเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นมารก็จะมาในรูปแบบต่างๆทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่แหลมคมจริงๆเราก็จะรู้ยากบางทีมันมาในรูปแบบที่ บางครั้งเนี่ย มารเนี่ยปลอมตัวเป็นพระพุทธเจ้ามาเลยอ่ะ พระนี่ ที่ยังไม่ไม่รู้เรื่องนี้ก็ต้องก้มลงกราบพระพุทธเจ้ามาแล้วที่ไหนได้มารแปลงตัวมา มารก็หัวเราะชอบใจได้แกล้งพระอย่างเงี้ยต้น เพราะนั้นเองก็ เรามีทางเดียวคือต้องบำเพ็ญตัวรู้คือตัวปัญญาเนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราค่อยๆรู้จักว่าอะไรเป็นพุทธอะไรเป็นมารอะไรเป็นตัวจริงอะไรเป็นตัวปลอม มันก็จะความรู้ชนิดใดเป็นความรู้แท้อะไรความรู้จริง คำสอนไหนเป็นคำสอนที่แท้คำไหนคำสอนที่เทียมอะไรเนี่ยมันก็จะค่อยๆแยกแยะค่อยคัดเลือกไปเรื่อยๆแล้วก็มุ่งมั่นในเส้นทางอย่าง จริงจังตั้งใจและอดทนนะคือเราอย่าไปอ้างว่าเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายเราเป็นเพศที่อ่อนแอเราเป็นเพศไม่เกี่ยวกันเกี่ยวที่จิตใจเนี่ยมันมีพลังเหมือนกัน นะ ไม่ไม่เกี่ยวกับเพศกับวัยแต่เรื่องพลังของจิตความมุ่งมั่นเนี่ยบางทีผู้หญิงอาจจะต้องเข้มแข็งกว่าผู้ชาย นะ แต่ว่าเราจะไป ถูกสมมุติมันครอบงำว่าเธอเป็นผู้หญิงเธอทำได้แค่นี้เท่านั้น แต่บางครั้งมันก็มีข้อจำกัดนะ อย่างอย่างหลวงพ่อเนี่ยในวัดหลวงพ่อจะไปนอนมุมไหนก็ไม่มีใคร ไม่รู้สึกวิตกกังวลอะไรใช่ไหม แต่ญาติโยมผู้หญิงเป็นไง แค่จะออกนอนนอกห้องก็ยังลำบากใจอยู่แล้วนะนี่คือข้อจำกัดในเรื่องของของเพศของวัยนะ เวลา ฝนตกมาเนี่ยหลวงพ่อก็ตักน้ำฝนต่อน้ำต่อไฟต่อน้ำไฟเรื่อยๆไม่หยุดก็หยุดแต่ผู้หญิงพอฝนพรำยังไม่ทันตกหลบเข้าร่มก่อนแล้วอย่างเงี้ยนะอันนี้คืออุปทานอย่างนี้เข้มข้นอยู่ฝนเปาะแปะเปาะแปะยังไม่ทันนี่เลยบางทีมันหลอกเราก็ไปหลบร่มเฉยเลยมันไม่ตกเฉยเลยฝนนะ ก็มีหลายครั้ง ดังนั้นบางทีความที่ขี้ขลาดหวาดกลัวที่เราสั่งสมมาด้วยอุปทานของเราเนี่ยมันแก้ยากเหมือนกัน ก็ลองลองดูนะทุกอย่างมันมันต้องลองดู เพราะโดยการที่มาบวช อยู่กับวัดอยู่กับพระอยู่กับป่าไปเที่ยวป่าเที่ยวเขานั้นในช่วงที่อาตมาพา ญาติโยมพาพระไป สมัยก่อนๆเนี่ยพานอนตามป่าตามเขาเวลาไปค่ายกันนี่นะ สามสิบสี่สิบคน ตามป่าตามเขาก็ทำให้โยมผู้หญิงมีความอาถรรพ์มีความกล้า อะไรต่างๆแต่เราก็ไม่ประมาทนะเราไม่ประมาทแต่เพียงแต่ว่าต้องฝึกความกล้าหาญเพื่อปลดเปลื้องอุปทานบางตัวอย่างปีนี้แม่ชี แม่ชีเพิ่งมาบวชด้วยนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยถูกทดสอบหลายขนาดนึงเลยพาไปปล่อยป่าบ้างพาไปเดินป่าเองบ้างอะไรเนี่ย ต้องเจอแล้วเนาะพรรษานี้นะ อันนั้นเองแต่คนที่อ่อนแอก็ไปอยู่กับหลวงพ่อยากเหมือนกันนะแม่ชีที่ไปอยู่กับหลวงพ่อเยอะแต่ว่าไม่รอดสักคนนั้นนะหนีไปก่อน ไม่ผ่านบททดสอบนะ แต่ต้องการให้เข้มแข็งนั่นเองอ่ะ ต้องการให้เข้มแข็งเมื่อจิตใจเข้มแข็งแกร่งแต่เราก็ไม่ประมาท เกิดอันตรายอันใดอันหนึ่ง เราต้องการฝึกให้เข้มแข็งแต่ก็ไม่ประมาทให้เกิดอันตรายนี่ข้อแม้มันนะ ดังนั้นเองเพื่ออะไรเพื่อปลดเปลื้องอุปทานบางตัวที่เราความเป็นหญิงเป็นชายครอบงำเราอยู่ ก็อยากจะให้ศึกษานะเจริญสติในมิติเนี้ยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีอะไรต้องฉุดกระชากลากถูออกจาก เส้นทางซะก่อนที่จะถึงเป้าหมายนะ นั่นก็สมควรแก่เวลาเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุ ในความตั้งใจของพวกเราทั้งหลายที่จะต้องการศึกษาเรียนรู้ทำให้สมบูรณ์ในแง่ของไตร สิกขา ให้ความพยายามของเรา ทำให้ได้อย่างต่อเนื่องโดยที่มีอุปสรรคปัญหาอะไรมาขวางกั้นให้รู้ปลุกโปร่งถึงปลายทางด้วยกันทุกคนทุกท่านเธอ อ่ะกราบพระพร้อมกัน